ผมก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพี่วิรัตเผยแพร่
ครับ ครับ ปิดตาองค์นี้ซื้อมา ปิดตาไม้องค์นั้นซื้อมา 20,000
มีองค์เริ่มเลยครับ
พิมพ์ใหญ่ซื้อมา 20,000
อ๋ออันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
เหมือนที่เราส่งไปนี่เป็นพิมพ์กลาง
อันนี้กลางอันนี้เล็ก
อ๋อโอเคครับ
มีครบเลย3พิมพ์
ปิดตาพระช่วงพิมพ์ใหญ่นะครับปิดตาพระช่วงพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีพิมพ์เล็ก
ครับ
นี่ พิมพ์เล็ก เป็นไม้แต่ว่าคุกลัก
ไม้แล้วก็มา
ทาสีหรือคุกลัก
แกะเสร็จเวลาแกะมันจะใหม่เขาก็ทารักบางๆ
อ๋อทาลักทาลัก
แล้วก็ก้นฝังตะกรุด
ครับ
แล้วก็อุดด้วยข้าง
อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวขึ้นให้เห็นเลย
ใหญ่ ใหญ่กลางเล็ก
มีใหญ่กลางเล็กเลยนะครับที่เป็นปิดตาไม้แกะหลวงพ่อช่วงนะครับวัดจำปานะฮะ
เดี๋ยวผมส่งรูปสตูให้ผมมีรูปสตู
เดี๋ยวเอาขึ้นสตูให้เห็นกันชัดๆคือจะต้องเป็น ไม้แกะนะครับแล้วก็
อุดตะกรุด
ทาลักแล้วอุดตะกรุด
ใช่ครับแล้วก็อุดด้วยข้างอุดด้วยรัก
ครับผม